สาย roadster ต้องคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น เอส แอล เค สองห้าศูนย์ ค่ะ รุ่น อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ และคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสาม ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าค่ะ แรงมากเลยนะ ดูจากกระจังหน้าแล้วดุดันแบบนี้ โคมไฟสวยๆแบบนี้ รถสายตบสาวในตำนาน นี่ไปดูข้างในกันค่ะ เบาะสีแดงเลยค่ะ รุ่นสปอร์ต เอ เอ็ม จี สวยมากเลย หน้าจอนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นจอ Navigator มาให้เรียบร้อยนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ เจ็ด speed ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน เท่านั้นเองจ้า ถ้าหากว่าใครทักเข้ามาหากันนะคะ เดี๋ยวการดูโปรโมชั่นพิเศษให้เลย รับรองว่าเจ๋งมาก